สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Chom DIY ค่ะ วันนี้จะมาสอนทำ Snowglobe นะคะ โอลาฟค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ อันแรกเลยค่ะ ขวดแก้วนะคะ อันนี้เป็นขวดพุดดิ้งล้างให้สะอาด ต่อมามีดินโพลิเมอร์ค่ะ ดินโพลิเมอร์นี่ก็เดี๋ยวจะเอามาปั้นเป็นโอลาฟกันนะคะ ก็ใช้สีขาว สีฟ้า สีเหลือง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตรียมให้เรียบร้อย ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ปั้นค่ะ สิ่งนี้นะคะเรียกว่า dotting tool ค่ะ ก็คือจะเป็นเข็มที่มีปลายเป็นกลมๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ กากเพชรค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องศึกษารูปโอลาฟก่อนค่ะ ว่าตรงส่วนหัวมันจะรูปร่างคล้ายๆยังไง อันนี้ก็จะคล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดผสมกับวงรีค่ะ งั้นเรามาดูตอนปั้นส่วนหัวกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ปั้นวงรีค่ะ ให้สองข้างมันเล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือค่ะ จับมาให้เป็นปาก แล้วก็ใช้อุปกรณ์ปั้นช่วยด้วยค่ะ เมื่อเราปั้นได้รูปทรงที่ใกล้เคียงของหัวโอลาฟแล้วนะคะ ก็เจาะรูจมูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แครอทลงไปค่ะ ต่อมาเราก็ใช้สีส้มนะคะ ปั้นเป็นแครอททำเป็นจมูกให้ตัวโอลาฟกันค่ะ นี่จมูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวปั้นตากันนะคะ ก่อนอื่นก็ใช้เบลทูนะคะ เจาะลงไปให้เป็นกระบอกตาก่อนค่ะ แล้วก็ใช้สีขาวปั้นเป็นลูกตานะคะ แปะลงไป แล้วเราก็เอาสีดำนะคะ อันเล็กๆ แปะลงไปให้เป็นตาดำค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการทำฟันนะคะ ฟันยื่นๆของโอลาฟค่ะ นำดินมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้ dotting tool ค่ะ ทำลายให้เป็นลายฟันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็แปะติดลงไปเลยค่ะ ต่อมาขั้นตอนของการทำตัวมันนะคะ แล้วก็ปั้นดินขึ้นเพิ่มขึ้นมานะคะ 2ก้อน ก้อนหนึ่งเล็กก้อนหนึ่งใหญ่ค่ะ แล้วเราก็มันมาติดกันนะคะ โดยใช้ลวดนะคะ เชื่อมตรงกลางค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ เหมือนเสียบลูกชิ้น ต่อมาค่ะ เราจะปั้นเท้านะคะ ให้โอลาฟค่ะ ก็ปั้นเป็นวงรีอันเล็กๆค่ะ แล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาสีน้ำตาลนะคะ มาใส่เป็นผมค่ะ แล้วเราก็ใส่คิ้วค่ะ ต่อมาเรามาทำแขนของโอลาฟกันนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ข้ามมาตรงนี้นิดนึงนะคะ เราต้องทำฐานให้ตัวโอลาฟยืนค่ะ อันนี้ก็จะใช้สีฟ้านะคะ ก็เราต้องวัดขนาดกับขวดด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราแปะตัวโอลาฟเข้าไปเนี่ย มันจะยืนอยู่ในขวดได้พอดีไม่เกินออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาฐานนะคะ วัดกับตัวฝาขวดด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เรียกว่าประกอบร่างโอลาฟค่ะ ก็นำโอลาฟขึ้นไปติดนะคะ เอาแขนที่ปั้นไว้ติดเข้าไปค่ะ เมื่อติดแขนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมใส่กระดุมให้มันด้วยนะคะ ข้างหน้า กระดุม3เม็ด หลังจากนั้นโอลาฟตัวนี้พี่เมียวก็มีตกแต่งส่วนที่เป็นแก้มของมันอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อพอใจแล้วนะคะ ก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ อบที่ประมาณ 110 องศานะคะ 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารออบนะคะ เรามาเตรียมน้ำสำหรับทำ Snowglobe กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำกากเพชรสีขาวนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกลีเซอรีนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีกลีเซอรีนไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากลีเซอรีนเนี่ยจะทำให้หิมะนะคะ ลอยอยู่บนในน้ำได้นานขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำไม้ไอติมนะคะ หรืออะไรก็ได้มาคนให้เข้ากันค่ะ พอดีอันนี้ไม้ไอติมสีฟ้า พอคนลงไปน้ำมันก็เลยสีตกค่ะ ก็เลยกลายเป็นฟ้าๆนิดหน่อย แต่ว่าก็สวยดีค่ะ นี่ค่ะ โอลาฟของเราออกจากเตาอบมาแล้วนะคะ แล้วก็มาประกอบร่างกันค่ะ ใช้กาวตาช้างนะคะ ทาลงบนที่ฝา แล้วก็เอาตัวโอลาฟของเราแปะลงไปเลยค่ะ ข้อสำคัญนะคะ กาวตาช้างจะแห้งเร็วมาก แล้วก็แห้งไวมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็กะขนาดให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะแปะลงไป หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็ลองเขย่าเล่นดูได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Snowglobe Olaf ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับ Chom DIY นะคะ จะมีคลิปใหม่ออกมาทุกๆวันเสาร์ตอน 11 โมงค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะคะ วันนี้เรามีโอลาฟกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูวิธีปั้นเอลซ่านะคะ เอาไปเป็นคู่กันกับโอลาฟก็คลิกที่วิดีโอด้านบนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เล่นในมือถือหรือแท็บเล็ตนะคะ คลิกที่ตัว i ด้านบนมุมขวาค่ะ สำหรับคลิปสัปดาห์หน้านะคะ พี่เมียวยังนึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะปั้นอะไรดียังไงน้องๆก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างกันด้วยนะคะ ว่าจะให้ปั้นอะไรคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ 11 โมง สวัสดีค่ะ